จากกรณีที่เจ้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ลงพื้นที่วัดลาดแคตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาและเชิญตัวพระครูกิติพัชรคุณเจ้าอาวาสวัดลาดแคซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดนและเป็นพระสงฆ์1ใน4รูปที่มีเอี่ยวกับการทุจริตเงินทอนวัดไปรับทราบ3ข้อกล่าวหาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสอบสวนทราบว่าพระครูกิติพัชรคุณเป็นผู้ไปเจรจากับวัด12วัดจากวัดทั้งหมด23วัดที่จะให้ตกลงตามเงื่อนไขคือรับโอนเงินจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและให้มีการส่งเงินทอนกลับไปโดยพระครูกิติพัชรคุณได้รับเงินไปจำนวน11ล้านบาทและจากการลงพื้นที่ของเจ้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ไม่พบตัวพระครูกิติพัชรคุณโดยพระลูกวัดอ้างว่าพระครูกิติพัชรคุณไม่อยู่มาประมาณ 3-4 วันแล้วและไม่มีใครทราบว่าไปไหนทางเจ้าหน้าที่จึงได้นิมนต์พระประหลัดสายใจกิติปัญโยอายุ 65 ปีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดแคซึ่งมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลลาดแคเขต1มาทำการสอบถามและได้ทำหนังสือเชิญพระครูกิติพัชรคุณไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองบังคับการฝากไว้ให้พระประหลัดสายใจกิติปัญโยเป็นผู้รับแทนตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้นความคืบหน้าภายในวัดลาดแคมีชาวบ้านหมู่ 5 บ้านลาดแคหมู่ 9 บ้านลาดแคเหนือและหมู่ที่ 22 บ้านโคกน้อยพัฒนาตำบลลาดแคจำนวนราว 10 คนโดยการนำของผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนของทั้ง3หมู่บ้านรวมตัวกันเดินทางมาที่ศาลาอเนกประสงค์วงสุวรรณซึ่งเป็นศาลาการประเรียนที่อยู่ภายในวัดลาดแคโดยชาวบ้านที่มารวมตัวกันกล่าวว่าสาเหตุที่มาในวันนี้เพื่อมาทวงศาลาการประเรียนคืนเพื่อเตรียมรื้อฟื้นสืบสานจัดงานประเพณีทำบุญต่างๆที่ภายในศาลาการประเรียนวัดลาดแคหลังจากประเพณีที่สำคัญทางศาสนาต่างๆของหมู่บ้านอาทิงานทอดกฐินประจำปีงานประเพณีออกพรรษาเทศมหาชาติงานประเพณีกวนข้าวทิพย์งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งงานประเพณีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและงานประเพณีอื่นๆได้ถูกยกเลิกไปตั้งแต่พระครูกิติพัชรคุณเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสบริหารวัดโดยจะปิดล็อกใส่กุญแจศาลาการประเรียนวงสุวรรณไว้และผู้ใดจะใช้จะต้องผ่านการอนุญาตจากพระครูกิติพัชรคุณเพียงรูปเดียวและขณะที่ชาวบ้านจะขอเข้าทำความสะอาดและตกแต่งศาลาเพื่อเตรียมจัดงานทอดกฐินและงานประเพณีออกพรรษาในวันที่ 28 กันยายนนี้ได้มีชายแต่งกายคล้ายทหารเข้ามาบอกว่าลูกกุญแจอยู่กับพระครูกิติพัชรคุณจึงไม่สามารถเปิดให้ได้ชาวบ้านและผู้นำชุมชนจึงต้องแยกย้ายสลายตัวกันกลับ